ทีนี้อีกหนึ่งดราม่าที่มันเกิดขึ้นมาคู่ขนานกันก็เพราะว่าในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับกับที่ตำรวจสลายการชุมนุม
ค่ะ อืม
รอบสองตรงหมู่บ้านทะลุฟ้าตรงข้างๆทำเนียบรัฐบาลถัดกันไปไม่ไกลในย่านกรุงเก่าตรงเสาชิงช้าตรงอะไรต่างๆตรงนั้นเนี่ยมีอีกกิจกรรมชื่นมื่นที่เกิดขึ้นนำโดยมาดามเดียวทัญญาวงศ์โอภาสีสสแกนนำกลุ่มดาวฤกษ์ของพลังประชารัฐร่วมกับคุณโจอี้บอยเข้าไปจัดกิจกรรมที่ชื่อว่ารัตนโกเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
ค่ะกำลังฮิตเลย
อ่าหลายคนก็ กำลังฮิตเลยหลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ยมันช่าง contrast กันเหลือเกินในขณะที่ ใกล้ๆกันจุดหนึ่งเป็นภาพความรุนแรงหรือไม่ในขณะที่อีกตรงหนึ่งเป็นภาพความรื่นเริง
ค่ะ
แล้วก็มองเปรียบเทียบกันอีกว่าหนึ่งในสิ่งที่ตำรวจบอกว่าต้องสลายการชุมนุมเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการแพร่โรคโควิด สิบเก้า
อืม
และอีกที่หนึ่งล่ะเล่นกันรวมตัวกันตั้งกี่คนนี่ถ่ายรูปกันมาใกล้ชิดแบบนี้
ค่ะ เออ
ไม่เห็นจะใส่หน้ากากกันสักคน
นั่นน่ะสิ
ขออนุญาตชุมนุมทั้งคู่เลยนะฝั่งหมู่บ้านทะลุฟ้าเขาก็บอกว่าทำเรื่องขออนุญาตชุมนุม
ค่ะ อืม
ฝั่งนี้ก็ทำเรื่องขออนุญาตแล้วทำไมฝั่งนี้ทำได้เพราะมีสสหรือ
ค่ะ อืม
เพราะว่าไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อแนวความคิดของรัฐบาลใช่หรือไม่
หลายคนเปรียบเทียบว่าเป็นโลกคู่ขนานเลยอะแบบนั้นเลย
เออนะฮะ
คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโดนจับ โอ้โฮ โดนตำรวจลากขึ้นรถไป
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบสนุกสนานยิ้มร่าถ่ายรูปกัน
อืม เออ นี่แหละนะครับมันก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาทีนี้ล่าสุดนี่มาดามเดียวทัญญาวงศ์โอภาสีเธอก็เลยโพสต์ชี้แจงนะครับโดยเธอบอกอย่างนี้นะว่า คือเรื่องนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากแล้วก็ดูเหมือนกำลังจะเป็นดราม่าขึ้นเพราะว่ามันมีภาพของคนที่เข้าร่วมกิจกรรมโดยที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วหลายคนก็มองว่าเออทำไมมันถึงทำได้เธอบอกว่าขอชี้แจงเพราะเหมือนกำลังจะเป็นดราม่าอย่างนี้นะคะหนึ่งเรื่องการไม่ใส่แมสก่อนที่จะมาถึงจุดสตาร์ทออกตัวเนี่ยทุกคนใส่แมสตามปกติอันนี้เธอก็โพสต์รูปให้ดูแต่ทีนี้ตอนที่มารวมตัวตรงหน้าจุดสตาร์ทเนี่ยเป็นจังหวะถ่ายรูปที่ระลึกก็ถอด พอออกจากจุดสตาร์ทไปแล้วคนก็บอกอ้าวก็เห็นก็ไม่ใส่อยู่ดีเธอบอกว่า ก็ การเล่นเซิร์ฟสเก็ตมันก็เป็นการออกกำลังกายเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเวลาเล่นกีฬาเนี่ยเขาก็หมอก็บอกอยู่แล้วว่าให้ถอดแมสเหมือนเวลาไปวิ่งในสวนลุมอย่างเงี้ยก็ให้ถอดแมสเพื่อระบบการหายใจอย่าลืมว่าอากาศมันร้อนแล้วเธอก็บอกว่าการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยในข้อเท็จจริงก็คือด้วยธรรมชาติของกีฬานี้มันไม่สามารถจะไปยืนติดๆกันได้อยู่แล้วมันจึงการเป็นการเว้นระยะห่างไปในตัวอีกทั้งเล่นในพื้นที่เปิดอากาศถ่ายเทไม่ใช่สถานที่ปิดเพราะฉะนั้นมันก็ตาม
ค่ะ
ข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขของสบคทุกอย่างแล้วเธอบอกว่าพอกลับถึงเส้นชัยปุ๊บทุกคนก็ต้องสวมใส่แมสกลับตามปกติเลย
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สองคือเรื่องจำนวนคนและความปลอดภัย เธอบอกว่างานนี้จริงๆต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะ แล้วมีคนลงทะเบียนต้องการจะร่วมงานเยอะกว่าที่เห็นนี้มากเลย แต่เราทำตามกฎของสบคเราก็เลยให้คนเข้ามาไม่เกินสามร้อยคน แล้วในงานนี้ก็มีการลงทะเบียนไทยชนะ คัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย มีจุดวางเจลแอลกอฮอล์ตามคำแนะนำของสบคทุกอย่าง เตรียมรถพยาบาล อาสาจราจรตลอดเส้นทางเพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้ร่วมงาน จึงจะเห็นได้ว่ากิจกรรมของเธอเนี่ยผ่านไปด้วยดีไม่มีใครได้รับอุบัติเหตุอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้เกิดจากคนที่รักในกีฬานี้ ทุกคนมาทักทายโดยที่ไม่สนใจว่าใครทำงานเป็นอะไรอ่ะคุณเดียเป็นสสอย่างเงี้ย
อืม
ถอดหัวโขนทิ้งไปก่อนเลย ใครมีตำแหน่งหน้าที่อะไรในสังคมถอดทิ้งไว้ก่อน
ค่ะ
ขอพื้นที่ตรงนี้เถอะเป็นพื้นที่ปลอดการเมืองนะคะ มาดามเดียบอกแบบนี้ครับ
ส่วนคุณโจอี้บอยเองก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคะคือไล่เลียงยาวเหยียดเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่คิดเหมือนกันนะว่าคนจะจับโยงไปถึงเรื่องของประเด็นทางการเมือง คุณโจอี้บอยบอกว่าจุดประสงค์ของงานนี้เลยเนี่ยตั้งใจเพื่อจะมาออกกำลังกายกันให้เป็นกิจกรรมครอบครัว
อืม ครับ
แล้วก่อนจัดงานเนี่ยโอ้โหเตรียมงานมาสักระยะหนึ่ง วางแผนมาเลย วางแผนการจัดการมาด้วย แล้วก็ขออนุญาตเรียบร้อย โจอี้บอยบอกว่าคือเหมือนกับการจัดงานทั่วไป มีหลายอย่างที่จะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างผลกระทบให้น้อยที่สุด เช่นเราทุกคนเนี่ยคือมาถึงก็รีบทำกิจกรรม แล้วก็ให้จบให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเองโจอี้บอยบอกว่าอยากจะขอความเห็นใจ คือไม่อยากให้เอาเรื่องของกีฬาไปคิดในมุมการเมือง เพราะว่าในกลุ่มกีฬาที่เราเล่นกันเนี่ยมีความคิดหลากหลายแตกต่างกันในทางการเมืองอยู่แล้ว แต่เขาก็มาร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้
อืม
ส่วนประเด็นของเรื่องของโควิดเนี่ยโจอี้บอยบอกว่าพยายามปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดที่สุดจริงๆหลายรูปที่เห็นแล้วก็ที่น้องๆไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยคือมันก็มีเหตุผลของมัน อย่างเช่นที่มาดามเดียเนี่ยอธิบายเอาไว้นะคะ โจอี้บอยบอกว่าขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยคือยืนยันเลยว่าไม่ใช่กิจกรรมที่ไปแอบแฝงทางการเมืองแต่อย่างใด จัดขึ้นเพื่อออกกำลังกาย จัดขึ้นเพื่อครอบครัวค่ะ รวมถึงตอบคำถามด้วย
ครับ
เพราะว่ามีคนมาถามถามคุณโจอี้บอยว่าทำไมกระทรวงและคนที่มาจากรัฐบาลมาร่วมงานเนี่ยทำไมถึงจัดงานกันง่ายๆแบบนี้เลยแต่ประชาชนตาดำๆเนี่ยคือทำไมจัดทีตำรวจมาทีวุ่นวายแบบนี้
อืม เออ
โจอี้บอยบอกว่าทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมด ต้องขออนุญาตหมด เป็นตัวแทนก็มาขอทำกิจกรรมหมด แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เองก็ประสานกับผู้ช่วยในเรื่องของระเบียบ แล้วก็ขออนุญาตตามหลักที่กำหนดเอาไว้นะคะ และถามว่าทำไมไม่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละโจอี้บอยก็บอกว่างานนี้เนี่ยเตรียมมานานแล้ว
อืม
แต่มันเป็นความบังเอิญความบังเอิญที่เกิดขึ้นจริงๆ คราวนี้ก็เลยมีถามต่อ อ้าวบังเอิญแบบนี้ทำไมไม่ยกเลิกไปเลยล่ะ โจอี้บอยก็บอกว่ายกเลิกงานอาทิตย์ที่แล้ว ตั้งใจจัดงานในลูกเพจ แล้วก็มีการดูแลเป็นอย่างดี อย่างที่บอกว่าคือเตรียมงานมาเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์แล้ว
ครับ
รวมถึงงานที่ว่านี้ก็ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โจอี้บอยทิ้งท้ายนะคะว่าขออภัยก็แล้วกัน หากเกิดความไม่พอใจกับใครขึ้นก็ตาม แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่สบายใจ แล้วก็ไปสร้างความขุ่นใจกับทุกคนก็ขอโทษเอาไว้ด้วย แล้วก็ทิ้งท้ายว่าเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ใส่หน้ากากอนามัยทำเต็มที่แล้ว ขอโทษทุกคนตลอดว่าต้องขออนุญาตในการใส่แมสเอาไว้ระหว่างที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยล่ะค่ะ
อืม ทีนี้ในโพสต์ Facebook เนี่ยนะครับของมาดามเดียเนี่ยก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นจำนวนมากเลยอย่างเช่นอั๋วจุฑาทิพย์ก็บอกว่าอ๋อกิจกรรมคุณผ่านไปด้วยดีเครื่องหมายคำถาม
อืม ค่ะ
ประชาชนหลายคนถูกจับไปตชดถูกสลายชุมนุม แล้วยังเรียกเงินประกันไปจำนวนมากถามจริงเถอะเราต้องอยู่ร่วมประเทศกับคนแบบนี้จริงๆหรือนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ